20 เจ้าของทีมในกัลโช่เซเรีย คนไหนรวยสุดมีทรัพย์สินเท่าไหร่ นอกจากฟุตบอลอังกฤษแล้ว ฟุตบอลกัลโช่เซเรีย ของอิตาลีก็อยู่ในใจแฟนบอลของชาวไทยเช่นกัน ถึงแม้ว่าทางด้านการเงินทีมจากอิตาลีจะสู้ทีมในอังกฤษไม่ได้ แต่ทีมในอิตาลีก็มีเสน่ห์ดึงดูดบรรดามหาเศรษฐีชั้นนำจากทั่วโลก ให้เข้ามาครอบครองสโมสร วันนี้พวกเรารอบรู้รอบโลกจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับ 20 มหาเศรษฐีเจ้าของทีมในกัลโช่เซเรีย จะมีมหาเศรษฐีคนไหนบ้าง ลองไปติดตามกันเลยนะคะ แต่ก่อนที่จะไปติดตามรับชม รบกวนขอคนละ1ไลค์ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง รอบรู้รอบโลก ฝากกดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ อันดับที่ 20 เอ็มโปลี ฟาบริชิโอ คอร์ซี สัญชาติอิตาลี มูลค่าทรัพย์สิน 50 ล้าน US ดอลลาร์ หรือประมาณ 1,700 ล้านบาท ธุรกิจ GC Studio ผู้ผลิตแฟชั่นและเครื่องหนังชั้นสูงของอิตาลี อันดับที่ 19 เลชเช่ ซาเวลิโอ ดามินี สัญชาติอิตาลี มูลค่าทรัพย์สิน 75 ล้าน US ดอลลาร์ หรือประมาณ 2,500 ล้านบาท ธุรกิจเครื่องจักรกลและไฟฟ้า อันดับที่ 18 ซามพ์โดเรีย มัสซิโม เฟเรโร สัญชาติอิตาลี มูลค่าทรัพย์สิน 80 ล้าน US ดอลลาร์ หรือประมาณ 2,700 ล้านบาท ธุรกิจผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์ อันดับที่ 17 เวโรนา มาริซิโอ เซตติ สัญชาติอิตาลี มูลค่าทรัพย์สิน 100 ล้าน US ดอลลาร์ หรือประมาณ 3,400 ล้านบาท ธุรกิจแฟชั่นเสื้อผ้า แบรนด์มานิลาเกรส อันดับที่ 16 อินทรีฟ้าขาว ลาซิโอ เคลาดิโอ โลลิโต สัญชาติอิตาลี มูลค่าทรัพย์สิน 100 ล้าน US ดอลลาร์ หรือประมาณ 3,400 ล้านบาท ธุรกิจ บริษัทรับทำความสะอาด บริษัทรักษาความปลอดภัย และบริษัทรับจัดเลี้ยง อันดับที่ 15 นาโปลี ลอเรลิโอ เดลอเรนติส สัญชาติอิตาลี มูลค่าทรัพย์สิน 200 ล้าน US ดอลลาร์ หรือประมาณ 6,800 ล้านบาท ธุรกิจผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์ อันดับที่ 14 อูดิเนเซ่ จิอัลเปาโล ปัสโซ สัญชาติอิตาลี มูลค่าทรัพย์สิน 400 ล้าน US ดอลลาร์ หรือประมาณ 13,700 ล้านบาท ธุรกิจ Sport Management อันดับที่ 13 สเปเซีย โรเบิร์ต พาเทค สัญชาติอเมริกัน มูลค่าทรัพย์สิน 530 ล้าน US ดอลลาร์ หรือประมาณ 18,000 ล้านบาท ธุรกิจนักลงทุน อันดับที่ 12 กระทิงหิน โตริโน เออร์บาโน ไคโร สัญชาติอิตาลี มูลค่าทรัพย์สิน 600 ล้าน US ดอลลาร์ หรือประมาณ 25,000 ล้านบาท ธุรกิจ เจ้าของหนังสือพิมพ์ รายการทีวี และสื่อสารมวลชน อันดับที่ 11 ซาแลร์นิตาน่า ดาลิโล เออร์โวลิโน สัญชาติอิตาลี มูลค่าทรัพย์สิน 130 ล้าน US ดอลลาร์ หรือประมาณ 44,000 ล้านบาท ธุรกิจพามาคาพาเนีย ผู้ให้เช่าอสังหาริมทรัพย์ อันดับที่ 10 แอตตาแลนตา สตีเฟน ปายุกา สัญชาติอเมริกัน มูลค่าทรัพย์สิน 1,300 ล้าน US ดอลลาร์ หรือประมาณ 44,500 ล้านบาท ธุรกิจนักลงทุน อันดับที่ 9 ซัสซูโอโล ตระกูลสควินซี สัญชาติอิตาลี มูลค่าทรัพย์สิน 2,600 ล้าน US ดอลลาร์ หรือประมาณ 89,000 ล้านบาท ธุรกิจเคมีภัณฑ์สำหรับอาคาร แบรนด์มาเปอี อันดับที่ 8 เคโมเนเซ่ จิโอวานี อาเวดี สัญชาติอิตาลี มูลค่าทรัพย์สิน 2,800 ล้าน US ดอลลาร์ หรือประมาณ 95,000 ล้านบาท ธุรกิจ อาเวดีกรุ๊ป ผู้ผลิตเหล็กกล้า อันดับที่ 7 โบโลญญา โจอี ซาปูโต สัญชาติแคนาดา มูลค่าทรัพย์สิน 4,800 ล้าน US ดอลลาร์ หรือประมาณ 146,000 ล้านบาท ธุรกิจผลิตภัณฑ์นม ชีส แบรนด์ซาปูโต อันดับที่ 6 หมาป่าแห่งกรุงโรม RS โรม่า Dan Friedkin สัญชาติอเมริกัน มูลค่าทรัพย์สิน 5,200 ล้าน US ดอลลาร์ หรือประมาณ 178,000 ล้านบาท ธุรกิจผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์ เจ้าของรีสอร์ทหรู ผู้จัดจำหน่ายรถยนต์โตโยต้าในสหรัฐ อันดับที่ 5 ปีศาจแดงดำ เอซี มิลาน Gerry Cardinale สัญชาติอเมริกัน Gerry Cardinale RedBird Capital Partners มูลค่าทรัพย์สิน 6,000 ล้าน US ดอลลาร์ หรือประมาณ 25,000 ล้านบาท ธุรกิจ Redbird Capital Partner ผู้ให้บริการด้านการเงิน อันดับที่ 4 มอนซ่า Silvio Berlusconi สัญชาติอิตาลี มูลค่าทรัพย์สิน 6,900 ล้าน US ดอลลาร์ หรือประมาณ 235,000 ล้านบาท ธุรกิจเจ้าของสื่อสารมวลชน รายการทีวี และอดีตนายกรัฐมนตรีอิตาลี อันดับที่ 3 งูใหญ่อินเตอร์มิลาน Zhang Jindong สัญชาติจีน มูลค่าทรัพย์สิน 7,400 ล้าน US ดอลลาร์ หรือประมาณ 253,000 ล้านบาท ธุรกิจบริษัทซูนิงกรุ๊ป ผู้ค้าปลีกขนาดใหญ่และห้างสรรพสินค้าในประเทศจีน อันดับที่ 2 ม่วงมหากาพย์ฟิออเรนติน่า Rocco Commisso สัญชาติอิตาเลียนอเมริกัน มูลค่าทรัพย์สิน 8,400 ล้าน US ดอลลาร์ หรือประมาณ 187,000 ล้านบาท ธุรกิจเคเบิลทีวีผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ต อันดับที่ 1 ม้าลายยูเวนตุส ตระกูล อันเยลี่ สัญชาติอิตาลี มูลค่าทรัพย์สิน 172,000 ล้าน US ดอลลาร์ หรือประมาณ 5,890,000 ล้านบาท ธุรกิจ Exor Group การลงทุนและยางยนต์แบรนด์ Ferrari จากรายชื่อที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ย กลุ่มทุนอเมริกันเข้ามาซื้อทีมในกัลโช่เยอะมากๆเลยนะคะ ส่วนทีมที่รวยที่สุดอันดับที่ 1 ก็ทิ้งอันดับที่ 2 แบบไม่เห็นฝุ่นเลย ในสมัยก่อนตระกูลอันเยลี่เรียกได้ว่าเป็นตระกูลที่ควบคุมกิจการธุรกิจรถยนต์ในอิตาลีหลายแบรนด์เลย ทั้ง Fiat Lancia Alfa Romeo และครอบครองยูเวนตุสมาตั้งแต่ปี 1923 เรียกได้ว่าเพิ่งครบ100 ปีในปีนี้เอง แต่ถึงอย่างนั้นปีนี้ก็มาโดนคดีปลอมแปลงทางการเงินทำให้ถูกตัด 15 คะแนน หวังว่าปีหน้ายูเวนตุสจะกลับมาท้าชิงแชมป์ได้ใหม่นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมค่ะ ถ้าคุณชอบคลิปของเรารบกวนขอคนละ1ไลค์ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องรอบรู้รอบโลก ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ